สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกันพอดีเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณลูกค้าท่านตัวแทนท่านหนึ่งนะคะ ก็มีลูกค้ามาปรึกษากับตัวแทนนะคะ เรื่องของสิวอุดตันนะคะว่า วิธีการรักษาสิวอุดตันเนี่ย มีวิธีการรักษายังไงบ้างนะคะ คือตัวนุกเองเนี่ยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็คือนุกชอบศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอยู่แล้ว เนื่องจากว่านุกเป็นคนขายเครื่องสำอางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความรู้พวกนี้เนี่ยนุกจะสรรหามาตลอดเพื่อที่จะมาตอบโจทย์ปัญหาทุกๆอย่างนะคะของลูกค้านะคะ นุกก็จะพยายามสรรหาวิธีการต่างๆนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องผิวพรรณเนี่ยของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็เมื่อกี้มีโอกาสคุยกับคุณตัวแทนระดับ วี ไอ พี ของเราท่านหนึ่งนะคะ ก็เลย ให้คำตอบกับตัวแทนไปนะคะว่า สิวอุดตันเนี่ยบางทีมันอยู่ภายใต้ชั้นผิวใช่ไหมคือถ้าสิวอักเสบเนี่ยมันก็จะเห็นแบบชัดเจนขึ้นมาอาจจะเป็นเม็ดแบบสุกบ้างสีแดงหรืออะไรเงี้ยจะเห็นชัดเจนนะคะอันนั้นวิธีการรักษาเนี่ยไม่ยากก็คือแค่ใช้มาร์กนะคะ Overnight Bright Mask ของเราเนี่ยมาร์กเข้าไป วันเช้าถัดมาเนี่ยมันก็จะยุบนะคะมันก็จะยุบแล้วมันก็จะค่อยๆแห้งลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็ ด้วยเหตุผลนี้ด้วยเหตุผลที่ที่ว่าการใช้มาร์คของเราเนี่ยทำให้สิวยุบก็มีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะคะที่ถามว่าสามารถใช้มาร์คได้ทุกวันหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วอย่างที่นุกเคยบอกไปนะคะว่ามาร์คของเราเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีมของมันจะเข้มข้นมากๆเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ที่ถูกต้องก็คือการใช้วันเว้นวันนะคะใช้แบบได้มากที่สุดคือวันเว้นวันนะคะหรือไม่งั้นก็อาทิตย์ละสามครั้งนะคะก็ลองนับเอาว่าวันนี้ใช้พรุ่งนี้หยุดแล้วก็ลองใช้ดูอาทิตย์ละสามครั้งพออาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันใช้แค่สามครั้งก็พอแล้วนะคะเพราะว่าเนื้อครีมของเราเนี่ยมันเข้มข้นมากๆนะคะแล้วตัวครีมตัวนี้มันไปช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าถ้าคุณใช้ติดกันติดต่อกันมากเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยแห้งได้นะคะอันนี้คืออันเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองที่มีลูกค้าถามมาก็คือเรื่องของสิวอุดตันนะคะว่ามีวิธีการรักษายังไงบ้างสิวอุดตันเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากการแต่งหน้าของคุณนะคะเพราะว่าคนบางคนเนี่ยคือทำงานปกติต้องแต่งหน้าทุกวันบางคนแต่งหน้าจัดมากนะคะบางคนก็อาจจะแต่งหน้าแบบไม่ได้จัดมากแต่ว่าใช้เครื่องสำอางแบบผิดๆนะคะอย่างเช่นใช้รองพื้นแล้วเติมแป้งระหว่างวันอะไรประมาณนี้หรือว่าคนที่แบบมีมีแนวโน้มต้องออกข้างนอกบ่อยโดนแดดโดนฝุ่นอะไรอย่างนี้คือผิวบาง ลักษณะเนื้อผิวของคนเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันผิวบางคนแข็งแรงผิวบางคนอ่อนแอนะคะสิวอุดตันเนี่ยมันก็จะอยู่ภายใต้ชั้นผิววิธีการที่นุกศึกษามาอันนี้คือศึกษามานะคะลองใช้กันดูลองทำกันดูคือ นุกก็ใช้กับตัวเองแหละเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก นะคะถามว่าตัวเองเป็นสิวไหมก็เป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมีเป็นบางช่วงนะคะที่มีก็ช่วงนี้จะมีบ้างเพราะว่าคุณหมอไทรอยด์นะคะบอกว่ามันเกิดจากฮอร์โมนข้างในฮอร์โมนของไทรอยด์เนี่ยอาจจะทำให้มีสิวบ้างก็แบบมีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือปกติเป็นคนที่ไม่มีสิวอยู่แล้วนะคะก็คือพอกหน้าตามสบายปกติมีถ้ามีก็คือแต้มใช้ Overnight Bright Mask แต้มก็โอเคหายนะคะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เป็นคนที่ไม่กดสิวเลยนะคะเพราะว่าการกดสิวเนี่ยทำให้เกิดแผลเป็นนะคะอย่างที่นุกเคยบอกกับ ลูกค้าหลายๆท่านเลยที่ถามนุกมานะคะว่าแบบเป็นสิวรักษายังไงกดได้ไหมคือหลายคนนะคะอาจจะไปศึกษาวิธีมาเขาบอกให้กดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนุกเองนุกแนะนำนะคะว่าอย่ากดดีกว่าปล่อยให้มันแห้งเองใช้มาร์คแต้มเอาค่ะปล่อยให้มันแห้งมันก็จะทิ้งรอยไว้นะคะแล้วมันก็จะค่อยๆหายค่อยๆหายค่อยๆหายไปเรื่อยๆแต่วิธีการกดสิวเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นแล้วเกิดเป็นรอยแผลเป็นซึ่งรอยแผลเป็นเนี่ยจะรักษายากมากกว่ารอยสิวที่มันจะหายเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวอุดตันเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะไปอย่ากดมันนะคะปล่อยให้มันหายเองนะคะวิธีการง่ายๆก็คือหนึ่งข้อหนึ่งนะคะคุณต้องล้างหน้าของคุณให้สะอาดก่อนนะคะวิธีการล้างหน้าเนี่ยก็คือ เวลาเช็ดเครื่องสำอางนะคะก็คือคุณควรจะมี เครื่องตัวที่ช่วยใช้เช็ดเครื่องสำอางคือของนุกอะไม่มีนะคะตัวที่ใช้ที่ช่วยใช้ก็คืออาจจะใช้ อะไรก็ได้ที่คุณใช้แล้วไม่แพ้นะคะก็ชุบชุบสำลีนะคะแล้วก็เช็ดวิธีการเช็ดเครื่องสำอางก็คือเช็ดย้อนลงนะคะย้อนรูขุมขนลงมานะคะเช็ดตาก็คือเช็ดแบบนี้สมมติคุณแต่งตานะคะแต่งคิ้วก็คือเช็ดแบบนี้แล้วใช้ cotton bud นะคะเช็ดตรงนี้ทุกอย่างที่ทำกับใบหน้านะคะให้ทำแบบเบามือที่สุดนะคะอย่าพยายามรุนแรงกับใบหน้าเพราะมันจะทำให้เกิดการเสียดสีและเกิดการอักเสบนะคะอาจจะเกิดขึ้นเป็นสิวขึ้นได้นะคะอันนี้คือวิธีการเช็ดนะคะก็คือเช็ดย้อนลง ดูสำลีดูสำลีแผ่นว่าแบบเออยังมีแบบคราบอยู่ไหมอ่ะสมมติยังมีอยู่เช็ดรอบสองมีไหม โอเครอบสองสะอาดวิธีการล้างหน้านะคะก็คือโฟมล้างหน้าที่คุณใช้อ่ะอย่าแบบบีบเสร็จปุ๊บเอาใส่หน้าเลยให้ถูกับฝ่ามือก่อนนะคะถูให้เกิดฟองกับฝ่ามือก่อนนะคะเพื่อเพราะว่าบางทีแบบโฟมล้างหน้าเนี่ยอาจจะมีลักษณะของส่วนผสมที่รุนแรงเกินไปถ้าสัมผัสกับใบหน้าไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ก็ถูให้เกิดโฟมก่อนพอถูเสร็จปุ๊บวิธีการล้างหน้านะคะให้ให้ถูถูย้อนลงนะคะย้อนลงก็คือเหมือนกวักเอาสิ่งสกปรกลงมาออกจากรูขุมขนออกมานะคะกวักแบบนี้เหมือนกับวิธีการเช็ดรอบแรกเลยเช็ดเครื่องสำอางรอบแรกเลยนะคะหลังจากนั้นก็ล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จปั๊บนะคะก็เช็ดหน้า นุกแนะนำนะคะว่า ไม่ควรที่จะใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าเพราะว่าผ้าขนหนูเนี่ยมันเก็บสะสมฝุ่นแล้วมันก็เป็นขนด้วยเวลาเช็ดเนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียดสีนุกแนะนำให้ใช้เป็นทิชชู่แผ่นนะคะทิชชู่แผ่นที่ใช้สำหรับเช็ดหน้านะอย่าใช้ทิชชู่แบบทั่วไปนะคะให้ซื้อแบบลงทุนซื้อทิชชู่ที่ที่เช็ดหน้าที่แบบสะอาดหน่อยนะคะวิธีการเช็ดหน้าคือดึงขึ้นมา สองแผ่นก็ได้แผ่นหนึ่งอาจจะแบบเออซับน้ำไม่พอสองแผ่นทับกันแล้วก็แปะลงไปบนใบหน้าเลย แปะเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรกับมันดึงออกเสร็จปั๊บนะคะรอให้มันแห้งสักพักแล้วก็เช็ดโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ของเราเป็นโทนเนอร์น้ำนมไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะเพราะฉะนั้นรับรองว่าไม่ระคายเคืองแล้วก็ปลอดภัยวิธีการเช็ดโทนเนอร์ก็คือหยดลงบนสำลีแล้วเช็ดย้อนรูขุมขนนะคะต่างจากการเช็ดเช็ดเครื่องสำอางรอบแรกกับการใช้โฟมล้างหน้านะคะสองอันนั้นให้เช็ดลงนะคะแต่ตัวนี้ตัวโทนเนอร์ของนุกเนี่ยให้เช็ดขึ้นย้อนรูขุมขนนะคะก็คือเช็ดย้อนขึ้นไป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 แบบนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ทาครีมนะคะรอให้แห้งสักพักหนึ่งแล้วก็ทาครีมนะคะก็ทาครีมเวลาทาครีมก็คือทาย้อนรูขุมขนขึ้นไปเหมือนกันเหมือนกับการทาเช็ดโทนเนอร์นะคะก็คือเนี่ยวิธีง่ายๆลองทำกันดูนะคะว่า ลองวิธีนี้ดูก่อนถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวนุกจะหาศึกษาเพิ่มเติมมาให้นะคะว่าเออถ้าสิวอุดตันแล้วใช้วิธีนี้รักษาหน้าแบบสะอาดที่สุดแล้วยังไม่หายก็เดี๋ยวจะหาวิธีมาให้อีกนะคะก็ที่สำคัญเลยพยายามอย่าแต่งหน้านะคะให้หน้ามันแบบพักผ่อนนะคะใช้แต่ครีมกันแดดใช้แต่ครีมใช้แต่กันแดดก็พอแป้งถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แค่แป้งฝุ่นก็พอตาเตออะไรก็คือไม่ต้องแต่งดีกว่านะคะใครที่ที่แบบหน้ากำลังมีปัญหาเรื่องสิวอยู่นะคะให้หน้าพักผ่อนก่อนดีกว่าเนาะถ้าหน้าดีขึ้นแล้วเราค่อยแต่งหน้านะคะก็ยังไงวันนี้ฝากไว้แค่นี้ลองทำกันดูนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีเคล็ดลับที่ดีกว่านี้นุกจะนำมาแนะนำให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายค่ะ